ฟังก์ชันให้อาหารสัตว์เลี้ยงนะครับ โดยฟังก์ชันนี้นะครับ ผู้ใช้นะครับสามารถ กรอกปริมาณอาหารที่ต้องการจะให้สัตว์เลี้ยงได้นะครับ โดยผมจะลองทดสอบเทส ให้อาหารประมาณที่ แปดสิบ กรัมนะครับ แล้วก็จากนั้นกดปุ่ม ฟีดนะครับให้อาหาร ครับ ก็จะได้อาหาร มาจำนวนหนึ่งนะครับ จากนั้นผมก็จะลองเอ่อเทส ในการชั่งน้ำหนักดูนะครับ ว่าได้จำนวน มากกว่าหรือน้อยกว่าเนี่ยเอ่อแปดสิบหรือไม่ครับ นี่นะครับ อาหารที่ได้ก็จะได้ ประมาณ เก้าสิบ กรัมนะครับ ฟังก์ชันตั้งเวลาให้อาหารของสัตว์เลี้ยงนะครับ โดยฟังก์ชันนี้นะครับ ผู้ใช้นะครับ สามารถ กรอกปริมาณอาหารที่ต้องการจะให้สัตว์เลี้ยงได้นะครับ โดยผมจะทดสอบ ที่ แปดสิบ กรัมนะครับ แล้วก็จะตั้งเวลา ให้มันตั้งเวลาอยู่ที่ สิบห้านาฬิกายี่สิบ หกนาทีนะครับ ฟังก์ชันให้น้ำของสัตว์เลี้ยงนะครับ จะทำงานก็ต่อเมื่อ น้ำในถาดน้ำนะครับ อยู่ในระดับที่ ใกล้จะหมดนะครับ หรือว่า น้อยกว่า หนึ่งร้อย กรัมนะครับ จะทำงานก็คือ ตัวปั๊มน้ำนะครับ ก็จะทำการสูบน้ำมาให้สายยางนะครับ เพื่อปล่อยน้ำออกมา สู่ถาดน้ำนะครับ นี่นะครับ น้ำก็จะทำการปล่อยออกมาเรื่อยๆนะครับ จนถึง ระดับระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งก็คือน้ำหนักอยู่ที่ มากกว่า สองร้อยแปดสิบ กรัมนะครับ ตัวปั๊มน้ำก็จะทำการหยุดทำงานนะครับ ครับ นี่นะครับ ปั๊มก็จะหยุดทำงาน แล้วก็ น้ำก็จะอยู่ในระดับที่ ประมาณ สองร้อยแปดสิบ กรัมหรือมากกว่านั้นนะครับ ฟังก์ชันวัดระดับน้ำในถังของสัตว์เลี้ยงนะครับ จะทำงานก็คือใช้ตัว Ultrasonic Sensor นะครับ ในการวัดระดับน้ำในถังว่าตอนนี้ น้ำในถังอยู่ในระดับกี่เซนติเมตรนะครับ โดยสามารถเช็คได้จากแอปพลิเคชันนะครับ ตอนนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสอง เซนนะครับ ผมก็จะทำการ ทดสอบในการทำการปั๊มน้ำออกมานะครับ นี่นะครับ เอ่อ พอระดับน้ำ ถึงจุดจุดจุดหนึ่งนะครับ ก็คือระดับประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า เซนนะครับ ก็จะทำการ แจ้งเตือนมาให้ผู้ใช้ได้ทราบว่าตอนนี้ น้ำใกล้จะหมดแล้วนะครับ ผมก็จะทำการบีบน้ำต่อไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยครับ ถ้าระดับน้ำ อยู่ในช่วง ต่ำกว่า ยี่สิบห้า เซนนะครับ ก็คือ เสียง Active Buzzer นะครับ ก็จะทำการส่งเสียง ร้องมาครับว่าตอนนี้น้ำของท่านใกล้จะหมดแล้วนะครับ ฟังก์ชันวัดระดับอาหารของสัตว์เลี้ยงนะครับ ซึ่งฟังก์ชันนี้นะครับ ผมจะใช้นี่นะครับเซนเซอร์ อัลตราโซนิกนะครับ ในการวัดระดับอาหารว่าณตอนนี้นะครับ อาหารเนี่ยอยู่ในระดับที่กี่เซนติเมตรนะครับ ซึ่งสามารถเช็คได้จากแอปพลิเคชันนะครับ ตอนนี้อาหารอยู่ที่ แปดสิบสาม เซนติเมตรนะครับ แล้วผมก็จะทำการเอาอาหารจากในถังนี้นะครับ เอาออกมานะครับ นี่นะครับ ถ้า ถ้าอาหารอยู่ในระดับที่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า เซนติเมตรนะครับ ก็คือจะมีเสียง Active Buzzer นะครับ ทำงานส่งเสียงแจ้งเตือนว่าตอนนี้อาหารของสัตว์เลี้ยงนะครับ ใกล้จะหมดแล้วนะครับ